สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งของแปลกของกินอีสานบ้านๆเฮาครับ แต่หากินยากยากครับ ส่วนสิเป็นอีหยังนั้น ติดตามกันครับผม แม่หยังครับนี่ครับ
มันแซง
มันแซงฝานมันเนาะครับ ไปเอาจังไดมาเนาะครับแม่
อีกอย่างหนึ่งแม่มัน
เอาอยู่น้ำปลาน้ำหยังเนาะครับเนาะไปขุดเอาบ่ครับหรือว่าไปดึงเอาเจ็บเอาจังได ขุดเอาอีนางน่ะเฮ็ดหยังนาง
บ่บอก
บ่บอกโอ้ยบ่ยิงเนาะองค์อีกต่างหากโอ้ครับ จากอยู่ในกระท่อครับนี่อันนี้กระท่อ กระตากระมองนี่แหละครับ ฝานมาแล้วสิเป็นจังซี่นะครับแล้วเพิ่นจะเอาไปนึ่งเอาไปหยังครับ โอ้ของแซ่บด้วยครับของแซ่บอีสานในแบบนี้ เบิ้งครับพี่น้องขอเหยียบตรงไหนเบิ้งครับพี่น้องครับหนึ่งมันแซงครับหนึ่งมาแล้วก็เป็นตะแซ่บตะแซ่บครับ น้ำตาลโหยว่าท่านแม่ว่า ชิมชิมชิมหนึ่งชิ้น
กินแล้วไม่อยากเข้าเลย
มันมันมันเป็นแป้งคือแท่นเขานะครับเนาะ อืม
ตะกี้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 
อื้อหือ
ตะกี้ตะกี้บุล่ะ
ตะกี้ตะกี้
อืม
แต่เจ้าไปคุดแต่มันเลี่ยงสำหรับตะกี้แต่กูเคยกินมันแบบนี้
ไอ้บุญได้มันนก
อืมมันนกมันหอม
อ้วน อ้วนขอรีวิวหน่อยอ้วน
ไปทางนั้นเนี่ย
อา อาฮอน
อ๋อเหนียวไปหนาเลย
อร่อย แม่น้ำตาน้ำตาแตก
อืม
แซ่บบ่อ้วน
ซื้อควันไฟ
ถึงควันไฟเนาะอ้วนแซ่บบ่อ้วน
เจ็บครับ
กินยังครับนะครับ
มัน
นี่ไหนพ่อยังมด
มันไปสั่ง
ไม่รู้ครับ
มันแซงมันแซงโอ้ยกำลังเอาไหมไหม กินยังนะอ้วน
ของบ้านอยู่วัด
มันแซง
กินมันแซงเนาะแซ่บบ่
เจ็บครับ
แซ่บเนาะ
มันจะเหมือนอ่อน
มันอันนี้ล่ะข้าวมันมันอยู่ล่ะ
โอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ